ปาโท เฮ้ยเอ้ย ร่วงหัวแตก
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยัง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 บ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อท่อมันท่อ
เพลงนี้ผมชอบใช่พี่พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ฉันใช้ชีวิตแต่ละวันเหมือนกังหันรวมถึงเรื่องในอดีตที่ตอนนี้มันยังฝังฉันพยายามบอกตัวเองว่าวันหลังต้องเข้มแข็งมากกว่านี้ใช้ความคิดเรารังสรรค์ฉันแค่อยากจะเจอใครสักคนอยากรู้ว่าคนนั้นใครคนที่จะทำให้หัวใจฉันโดนที่เขาสามารถที่จะทน
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับจะได้หล่อๆเหมือนผมนะครับผมจะได้หน้าตาดีๆเหมือนผมนะ
น้ำวนปล่อยให้มันลงค่อยๆจมน้ำตายฉันมีทุกอย่างแต่กลับไม่มีความรักเหมือนกับคนอื่นบ้างฉันคือที่
มาแล้วสวัสดีครับ
ฉันมีสองคนอยู่ในหนึ่งร่างและก็ทำความเข้าใจว่าวัตถุที่เราเห็นไม่ได้มีเพียงหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห เยอะเยอะ เยอะจัดเยอะจัด มันอย่างเงี้ยชอบชอบเฮ้ยลืมเอานกมาลืมเอานกมาลืมเอานกมาเฮ้ยตายตายตายแล้วลืมเอานกมา
ประทัดฉันเคยอัตคัดฉันเคยดูอัปลักษณ์แต่ว่าสุดท้ายฉันก็ผ่านมันมาได้ใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากวันนั้น
แม่จ๋าหนูก็กลัวว้าย
ใจฉันเลยไม่กล้าจะไปดึงใครกลัวว่าเส้นความสัมพันธ์มันจะตึงไปฉันไม่เอาไหนเป็นคนลืมไว้พาละสองเม็ดที่ฉันกลืน
เฮ้ยกุญแจอะไรอ่ะ
คืนนี้ฉันได้นอนหลับฝันดีและก็เรื่องที่คิดมากจะได้ลืมไปเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่าฉันก็ต้องทนอยู่ตัวคนเดียวเลยไม่
เป็นอุลตร้าแมน
ฉันได้ความหมายเหมือนอากาศเหมือนช่องลมมันหาร้อยแบบปากกา
เอาซ้ำไม่ตาย
ฉันใช้ชีวิตแต่ละวันเหมือนกังหันรวมถึงเรื่องในอดีตที่ตอนนี้มันยังฝังฉันพยายามบอกตัวเองว่าวันหลังต้องเข้มแข็งมากกว่านี้ใช้ความคิดเรารังสรรค์ฉันแค่อยากจะเจอใครสักคนอยากรู้ว่าคนนั้นใครคนที่จะทำให้หัวใจฉันโดนที่เขาสามารถที่จะทนฉันไปแต่ว่าตอนนี้คือหัวใจฉันปลงบางทีเธออาจจะอยู่บนนั้นไงความรู้สึกหมุนอยู่ด้านในน้ำวนปล่อยให้มันลงค่อยๆจมน้ำตายฉันมีทุกอย่างแต่กลับไม่มีความรักเหมือน
วิ่งสวนกัน
ฉันมีสองคนอยู่ในหนึ่งร่างและก็ทำความเข้าใจว่าวัตถุที่เราเห็นไม่ได้มีเพียงหนึ่งด้านฉันไม่เคยแคร์สายตาของคนอื่นมากและฉันก็เป็นคนที่มันรู้สึกยากและความรักเป็นยังไงฉันก็อยากรู้สึกบ้างนี่มันก็นานฉันไม่ได้สัมผัสกับความรัก
ขอกอหน่อยครับขอกอหน่อยครับ
แต่สุดท้ายก็ระเบิดฉันเหมือนกับประทัดฉันเคยอัตคัดฉันเคยดูอัปลักษณ์แต่ว่าสุดท้ายฉันก็ผ่าน
ไม่มีกอให้ผมอ่ะ
เพียงไม่นานหลังจากวันนั้นวันที่ฉันเสียใครคนหนึ่งไปจนมันกลายเป็นความน้ำพึ่งใจฉันเลยไม่กล้าจะไปดึงใครกลัวว่าเส้นความสัมพันธ์มันจะตึงไปฉันไม่เอาไหนเป็นคนลืมไว้พาละสองเม็ดที่ฉันกลืนไปเพื่อไอ้
หายไปไหนอ่ะเฮ้ยวัยรุ่น
เรื่องที่คิดมากจะได้ลืม เลยไม่แปลกที่ต้องจมฉันได้ความหมายเหมือนอากาศเหมือนช่องลมมันหาร้อย
ชิวๆชิว
วันเหมือนกังหันรวมถึง ตอนนี้มันยังฝัง มากกว่านี้ใช้ความคิดเรารังสรรค์ เจอใครสักคน
ๆอยากรู้ว่าต้นนั้นเป็นไง
ที่จะทำให้หัวใจฉันโดนที่เขาสามารถที่จะทนฉันไปแต่ว่าตอนนี้คือหัวใจฉันปลงบางทีเธออาจจะอยู่บนนั้น
คิดถึงมากๆเลยสวัสดีครับคิดถึงเหมือนกันครับผม บนหลังคาครับบนหลังคา มาดิ โอ้ยิงผมเกือบตาย วัยรุ่นใช้ไปกระดองวัยรุ่นใจเย็นครับค่อยคุยค่อยจาครับผม คนไทยเหมือนกันค่อยคุยกัน อู้มีเสียง sniper ด้วย เก็บของกัน ของดีก่อนเก็บของดีไว้ก่อนอู้เกาะหมวกสี่โอ้โห ตัวยิงหัวนี่ไม่กลัวแน่นอนหมวกสี่อ่ะ หมวกสี่ไม่กลัวตายแน่นอนครับ ดีครับพี่สวัสดีครับ กระโดดขึ้นมา อ้าวตายแล้วเหรอไม่เดียวเองนะ ตายเงี้ยยังน้องชาย พี่ยังไม่เอาจริงเลยนะเนี่ยรู้ปะ พี่ยิงเล่นๆนะเข้าหัวน้องเฉยเลย มีเสียงตีนมาทุกคน เฮ้ยไม่ตาย อัดตัวไป ถ้าเราไม่อัดตัวเราตายแน่เมื่อกี้ มันโหดมาก หมดแล้วเหรอ easy จัง ของพี่ยาวเท่าไหร่อะครับ อะไรอ่ะอยากดูอะไรอ่ะ บอกมาเนาะ ตัวยกผมหาย แฟนตัวยงเหรอครับตัวยงยังอยู่ใช่ไหม ไม่ถึงแฟนตัวยงเหรอ เฮ้ยไม่แตก ห่วยห่วย เฮ้ย กินเผื่อผมด้วยเด้อผมยังไม่กินเลย ขอหาตัวมันแป๊บนึงมันหาย ปาซ้ายปาขวาปาซ้ายขวาบ้ามเต็มหัว ไอเนี่ยโอถามจริง แล้วผมจอดทำไมเนี่ยมีบอลลูกเดียว <laughs> ไอ้น้องเป็นอะไรตายน้อง น้องเอ้ย พี่ไม่ได้พี่ไม่เกี่ยวนะน้องน้องทำตัวเองนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย หายไปไหน มันยิงหัวผม อู้มันแม่นเกินหมวกหมวกหมวกขาวหายเลย เฮ้ยเจอคู่ตึงๆอย่างนี้แล้วมันอุ่นใจอะเฮ้ยทุกคนเจอเหยื่อที่มันแบบมันตึงๆเหมือนเราอะมันแบบว่าพอตึงพอใช้ได้มาเลย พร้อมวัด เฮ้ยน้อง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 อย่าสแนปดิน้องออกมา ออกมา ล่วงแค่นั้นแหละ พี่ลุงตู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอไอ้วอลหน่อยเด้อ ขอไอ้วอลหน่อยครับขอเยอะๆขอเยอะๆ โอ้ยนี่มันโคตรตึงครับไอ้วอลมันเยอะมากทุกคน มันตึงจัด ของดีของมันดี ของมันดีมาก พี่ป้อมไปไหน ไอ้เสื้อดำไอ้หนุ่มเสื้อดำ โอ้ยล่างไม่ขึ้นล่างไม่ขึ้นปัดก่อนปัดก่อนล่างไม่ขึ้นล่างไม่ขึ้น โอ้โดดใส่กันบวกหายบวกหาย ทำไมล่างหัวไม่ขึ้นเอาหัวร่วง เอาโดนลัด โดนลัดเฉย เสียใจได้เนาะ อุตส่าห์ช่วยจะมาลัดอีก ศูนย์ ผมก็ศูนย์เป็นเด้ แตกไป ลัดใครไม่ลัด มาลัดราชายิงหัว ลัดผิดคนละ พี่ไปหาสาวในโซนมาแบ่งหน่อยพี่ เขาจะสนใจผมไหมอ่ะ ได้เดี๋ยวผมไปหาแต่เขาจะสนใจผมหรือเปล่าผมไม่ได้หล่อขนาดนั้นนะครับ แต่ผมเป็นคนจริงใจนะ พี่ตังขอหมวกเอฟบอกมันรออยู่บ้านเดี๋ยวเอาไปให้เด้อ เดี๋ยวเอาไปให้เท่นะ ใส่ไปกาชานี่โอ้ยเด็กๆชอบ หมวกเอฟอ่ะหาซื้อยากนะเนี่ยซื้อจากอินโดเลย กว่าจะมาถึง เมื่อกี้เหมือนมีคนยิงผมนะครับทุกคน ผมไม่รู้เขายิงจากตรงไหนอ่ะ ได้ยินแต่เสียงจุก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  ข้างหน้า ว้าว คันคัน ล่วง แบงค์เค เหลือสามตัวเหลือตี้หนึ่งอ่ะ ใช่ปะ ขอให้วอลหน่อยเด้อขอให้วอลหน่อย ของดีของดี ถือว่าของดีถือว่าของดี รู้สึกล่างไม่ค่อยขึ้น ใครยิงผมเมื่อกี้ เฮ้ยจะตาย มาหลอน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  ตายหลอนละ ลวงเต้นยิงหัว เพื่อเพื่อความเท่ผมทำให้คนดูได้เสมอ นะครับเต้นยิงหัวเมื่อกี้เท่จัด เท่กว่านี้ไม่มีละเอาหนึ่งหนึ่งล้อทิ้งปืนเลยอะอืม เจอลูกซองผมแน่เชิงไฮไลท์กระโดดปาดซ้ายปาดขวาแบมเอาหัวแตกนะครับ พี่ผมรอลาบเป็ดอยู่นะผมไม่ได้ขายลาบเป็ดครับอยากกินอะไรอ่ะ ผมไม่มีลาบเป็ดให้กินหรอก พี่ตังถามไม่ได้ stream สองวันไปไหนมา อย่าบอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูรู้หมด อย่าบอกใครนะ <laughs> พี่ใช้เมาส์รุ่นไหนผมใช้ Logitech ครับ จี หนึ่งศูนย์สอง ตอนละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ยิงอะไรล่ะโยมเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงอะไรเหรอโยมโยมยิงอะไรโยม ขอโทษ เฮ้ยเอ้ย ร่วงหัวแตก หัวแตกไปไหนมาคิดถึงไปทำธุระมาครับ เดี๋ยวก็ไปต่างจังหวัดแล้วอีกไม่กี่วันนะครับผม ช่วงนี้ไม่ว่างเลยฮะโอ้ ตาล่าใหม่มา